อีก สี่ วันทำการคดีตากใบจะหมดอายุความตามกฎหมาย ยี่สิบ ปีค่ะ แต่นายภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าไม่สบายใจหลังถูกมองว่านี่เป็นความผิดของรัฐบาล และนางสาวแพทองธารชินวัตรดูเหมือนจะรู้เห็นเป็นใจ อันนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหานะคะ ขณะที่เลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่ารัฐบาลพร้อมขอโทษประชาชนและครอบครัวผู้สูญเสียในคดีนี้ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาย้ำว่ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยพยายามติดตามตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องสั่งการในคดีตากใบกลับมารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ละเลยความรับผิดชอบแม้คดีนี้จะเกิดขึ้นในยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยก็ตาม และยังระบุว่าทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยดูแลเรื่องการเยียวยาความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหากจะให้รัฐบาลขอโทษอย่างจริงใจก็พร้อม ส่วนแนวคิดเรื่องการต่ออายุความคดีตากใบอาจต้องเสนอให้ครม.พิจารณา แต่คาดว่าไม่น่าจะทันตามกรอบเวลาของกฎหมายค่ะ
ถ้าจะให้รัฐบาลขอโทษอย่างจริงใจก็คือจริงๆแล้ว เราเราเราพร้อมนะครับคือ คือเราเราเรามองว่ารัฐบาลก็หนึ่งก็คือคนละรัฐบาลนะครับ แต่ในส่วนของพรรคเองเนี่ยเราก็ชัดเจนครับว่า เราได้มีมาตรการอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับ ท่านพิสารเองซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับเราก็พยายามที่จะพูดคุยจนกระทั่งท่านก็ได้แสดงความรับผิดชอบในการลาออกจากสมาชิกพรรคซึ่งก็เป็นการลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปโดยปริยายนะครับส่วนในเรื่องของคดีความก็ให้ท่านกลับมาต่อสู้คดีความของท่านเองส่วนในเรื่องของคดีความจะหมดอายุความแล้วก็สามารถจะต่อได้หรือไม่เนี่ยผมมองว่าอันนี้เป็นเป็นในส่วนของ ข้อกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะทำแบบนี้ต้องเข้าครม.นะครับ
เช่นเดียวกับรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจหรือละเลยใดๆค่ะแต่ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการติดตามตัวพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์มาดำเนินคดีเพราะว่าหลบหนีอยู่ในต่างประเทศแต่ได้ประสานตำรวจสากลในการเร่งติดตามจับกุมตัวแล้วค่ะ